คลิปต่อไปนี้เป็นคลิป อธิบายรายได้ เมื่อสื่อมวลชนมาทำ นะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็น พิธีกร หรือเป็นสถานี หรือเป็นแค่ทีมงาน หรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นศิลปิน หรือเป็นใครก็ได้นะนักกีฬาก็ได้ ใครก็ได้ที่มีชื่อเสียงมีฐานแฟนคลับ ก็สามารถมา รับงานที่นี่ได้นะ ทีนี้รายได้จะมาจากตรงไหนมาจากตรงที่ บ้าน นะฮะกับบุคคล บ้านแต่ละหลังเนี่ย ทุกบ้าน นะ บ้านมีประมาณสัก20 ล้านอะ เลขที่บ้านอะ ประมาณนี้นะฮะ20 ล้าน ก็เอาสักครึ่งหนึ่ง50 นะ ก็เป็น10 ล้าน10 ล้านหลัง10 ล้าน10 ล้านนี่สั่งซื้อ ธง4ฐานอำนาจ แล้วก็ใบแสดงเจตจำนง ให้กับลูกบ้าน นะครับ แต่ในที่สุดก็คงจะซื้อทุกบ้านนั่นแหละครับเพราะว่าทุกคนที่มี สมุดทะเบียนบ้านนั่นแหละ นะ ก็ต้องสั่งซื้อนั่นเอง ทีนี้บ้านเนี่ย สั่งซื้อติดกัน ทุกๆบ้านผมอธิบายอยู่ตรงไซต์งาน เพราะนั้นเสียงจะดัง นะ เป็นการ อธิบายของคนแรงงานจริงๆนะ ผมก็เป็นคนแรงงาน จะอยู่ใกล้ไซต์งานก็เลยมาตรงนี้ไม่มีที่พูด ในห้องไม่สะดวกนะครับก็จะเป็นต้องมาข้างนอกก็อย่างนี้แหละครับ นะ ท่านจะเชื่อถือหรือไม่เชื่อถือก็แล้วแต่นะ ผม ไม่ได้แคร์ตรงนั้นไม่ได้แคร์สภาพที่เป็น สิ่งที่เราแคร์เรา มุ่งหวังและต้องการก็คือ วิธีการ นะวิธีการที่นี่ มีวิธี ที่สร้างเม็ดเงินให้กับ ท่านที่ผมได้กล่าวมาไม่ว่าจะเป็นสถานีข่าว พิธีกร ทีมงานข่าว แล้วก็ บุคคลใดก็แล้วแต่ที่ มีชื่อเสียงนะ มีฐานแฟนคลับนะท่านมารับ จ็อบที่นี่ได้เลยนะ เพื่อไปอธิบายไปบอก แฟนคลับทั้งหลายว่า ทุกบ้านต้องสั่งซื้อ นะสั่งซื้อ เพื่อติดที่หน้าบ้าน แล้วทำให้บ้านแต่ละหลังได้ใบแสดงเจตจำนงเพื่อให้ลูกบ้านนั้น เอาบัตรประชาชนวางในใบแสดงเจตจำนง นะ วางในใบแสดงเจตจำนงแล้วก็ถ่ายซีร็อก ยืนยันว่า ท่าน สมัครยืนยัน3จุดยืน จุดยืนที่1ก็คือ จุดยืนที่1ก็คือ สมัครทำการเมืองโลกนั่นเองนะด้วย4พิหลัก จุดยืนที่2คือสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยอยู่ในวินัย40ปี วินัย40ปีนี่แหละทำให้ท่าน ต้องนำเงินเข้าประเทศคนละ20ล้านบาท ส่วน จุดยืนที่3ก็คือท่านมีอำนาจอธิปไตยแต่ไม่ได้ใช้คราวนี้จะใช้ละ จะใช้ทั้งทีสั่งปฏิวัติประเทศไทย10ด้าน10เรื่องเลย เพราะนั้นก็สั่งปฏิวัติประเทศไทย10ด้าน10เรื่อง ด้วยคำสั่งของท่านท่านมีอำนาจแล้วท่านต้องสั่ง มีอำนาจแล้วไม่สั่งไม่เกิดความชอบธรรมนะ เพราะนั้นตามหลักวิชาเมื่อมีอำนาจต้องสั่งจึงจะเกิดความชอบธรรมความชอบธรรมที่ท่านจะได้ก็คือ ท่านอยู่ในประเทศที่มั่งคั่งสมบูรณ์แต่ไม่ได้รับความมั่งคั่งเลย กับอยู่อดอยากไม่ถูกครับแต่ความมั่งคั่งกลับไปตกกับพวก คนรวยที่มาเล่นการเมือง แล้วก็กฎหมายรัฐธรรมนูญเราก็เขียน รัฐธรรมนูญให้คนรวย ตั้งพรรคได้เงี้ยคนจนตั้งไม่ได้คนจนต้องเป็นทาสอย่างเงี้ยรัฐธรรมนูญนี้ไม่ถูกต้อง รัฐธรรมนูญผิดเยอะ ตั้งแต่มาตรา หมวด1เลยมาตรา1 ถึง 5เนี่ยผิด แค่มาตราแรกนี่ก็ผิดแล้วนะที่จัดให้มี คือมาตรา1เขาก็บอกอยู่แล้วว่าประเทศเป็น kingdom เป็นราชอาณาจักรแบ่งแยกไม่ได้ แต่เรากลับปล่อยให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็เท่ากับว่า มีเขาเรียกมีรัฐอิสระอยู่ เพราะมันมีการจัดเลือกตั้งไง จริงๆกทมต้องอยู่ในฐานะ เทศบาลมหานคร ใช้การแต่งตั้ง ถ้าจะเลือกก็ต้องเลือกเฉพาะ ผู้ดำรงตำแหน่ง แต่ไม่ใช่ไปมีสกสขอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับจัดเลือกตั้งเหมือนเป็นรัฐอิสระ ทำผิด เนี่ยทำผิดอยู่ ปล่อยให้มีรัฐอิสระถือว่าทำผิด เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ที่นี่ยกเลิกไม่มีการเลือกตั้ง ผู้ว่าไม่มีสกสข ถ้าอยากจะเลือกก็ เลือกแต่ตำแหน่ง นะจริงๆไม่ต้องเลือกที่นี่แต่งตั้งได้ ถ้าจะเลือกก็เลือกเฉพาะตำแหน่ง แต่ไม่มีพวกสมาชิกทั้งหลายนะเพราะมันเข้าเกณฑ์เป็นรัฐอิสระนั่นเอง นะ ไม่ให้มีไม่ใช้ นะ อันที่สอง ประเทศนี้ อันที่สองในประเทศนี้มีการปกครองเป็นระบอบ ประชาธิปไตยซึ่งประเทศนี้ยังไม่มีนะฮะเพราะยังทำไม่เสร็จยังทำไม่สำเร็จมันจะมีไม่ได้ คุณจะมีก็ต่อเมื่อคุณ สร้างประชาธิปไตยสำเร็จแล้วเสร็จแล้ว โดยให้ประชาชนได้เรียนรู้4อภิหลัก ได้เรียนรู้4ข้อหลักประชาธิปไตย4ข้อต้องให้ประชาชนได้เรียนรู้ แล้วใช้เป็นและเป็นอย่างมืออาชีพด้วย แต่ไม่มีใครสอนเลยรัฐบาลไหนก็ไม่สอนไม่ฝึกด้วย อันเนี้ย ถือว่า ไม่เข้าเกณฑ์ ยังไม่เป็นประชาธิปไตย นะเป็นประชาธิปไตยปลอมนั่นเอง แล้วมันเป็นกันแทบจะทั่วโลกแทบจะทั่วโลกนะฮะไม่ใช่เป็นผิดเฉพาะประเทศไทยนะแทบไปทั่วโลกแต่ประเทศไทยเนี่ยจะ เป็นประเทศที่ตื่นรู้ก่อน เพราะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยจึงตื่นรู้อ้าวไม่ใช่เนี่ยถูกหลอกกันทั้งโลกเลยอ่ะเพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยจะ ทำการเมืองโลกก็นี่ไง ว่าคนไทยตื่นรู้แล้วไม่เป็นละไม่เป็น ไอ้ ประชาธิปไตยปลอมไม่ใช้ต่อไปละก็เลยยกเลิกเนี่ย อันเนี้ยคนไทยทำให้ดูให้โลกได้ดูได้เห็นนี่คือการทำการเมืองโลกนะ เพราะนั้นเราก็จะ ไม่ใช้ละไอ้ ประชาธิปไตยปลอมเนี่ยนะข้อ2มันก็ผิดตรงที่ว่า ประเทศนี้มีใช้คำว่ามีผิดครับรัฐธรรมนูญเขียนว่ามี มันยังไม่มีเพราะคุณยังสร้างไม่เสร็จก็เหมือนคุณตั้งท้อง เสร็จแล้วแท้งแล้วเด็กเสียชีวิตอ่ะถ้าท้องได้7 เดือน คณะราษฎรก็มาล้มร.7นั่นแหละก็เหมือนกับ7 เดือนนั่นแหละ คณะร.7เขาทำมาแล้วเขาจะประกาศใช้อยู่แล้ว ออกข่าวไปทั่วโลกอยู่แล้วไอ้คณะราษฎรทะลึ่งมา ก็เหมือนกับทะลึ่งมาผ่าท้องอ่ะเอาเด็กออกมาเด็กออกมาเหลืออีก2 เดือนก็สามารถมีชีวิตได้นะ ในโลกความจริงก็เด็ก7 เดือนเนี่ยผ่าออกมาจะมีชีวิตได้ถ้าเผื่อว่าประคบประหงมดีๆก็เหมือนกับร.7บอกให้แก้ไขอ่ะมันไม่ยอมแก้ไขปรับปรุงอ่ะ ไม่ยอมแก้ไขปรับปรุงไม่ยอมใช้มาตรฐานที่ร.7แนะนำ ก็เลยพังก็เลยเสียไม่เลย แล้วก็ไปใช้มาตรฐานของมัน ก็เท่ากับว่าไม่เด็กเสียชีวิตนั่นเองเมื่อเด็กเสียชีวิตก็ คณะราษฎรก็เลยต้องอุปโลกเด็กขึ้นมาก็คือมันอุปโลกของมันเองรัฐธรรมนูญของมันเนี่ย6 ข้อนั่นแหละอุปโลกขึ้นมา เพราะฉะนั้นเด็กที่มันอุปโลกขึ้นมาก็เป็นเด็กไม่ใช่ตัวจริงอ่ะไม่ใช่ประชาธิปไตยมันอุปโลกขึ้นมาเพราะมันเป็นสายเผด็จการ มันยึดอำนาจ ถ้ามันรู้หลักวิชานะมันจะไม่มาล้มร.7หรอกเพราะมันจะเคารพมันจะรู้เลยว่าหลักวิชาก็มีอยู่แล้วว่า รัฐธรรมนูญ รีบเร่งรีบมีรีบใช้ไม่ได้ผิดหลัก รัฐธรรมนูญเขาทำที่หลังสุดแต่นี่ประเทศไทยเนี่ยมันเอารัฐธรรมนูญมันนำเป็นอันดับแรกเพราะว่ามันมีการยึดกันไงยึดกันรีบตารัฐธรรมนูญก็เลยยึดถือกันว่า ต้องรีบร่างรัฐธรรมนูญต้องรีบตารัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะผิดกันทั้งประเทศเลยทั้งตามหลักวิชาเนี่ย คุณไม่ต้องมารีบยึดมาตา เขาทำกันมาตั้งแต่ร.5 ร.7ก็สืบต่อกันมาแล้วคือไม่ รัฐธรรมนูญเป็นกระบวนการสุดท้าย กระบวนการสุดท้ายแต่ประเทศไทยมันเอากระบวนสุดท้ายมานำมาเป็นกระบวนการที่1มันผิดตรงนี้เนี่ยผิดกันมาทั้งประเทศยังไม่รู้กันอีก หลักวิชาเขารัฐธรรมนูญเป็นกระบวนการสุดท้ายนะครับแต่ประเทศไทยนี่เอามานำก่อนเลยพูดถึงก่อนเริ่มก่อนทำก่อน เอามายึดก่อนตั้งเป็นหลักก่อน ผิดครับ รัฐธรรมนูญเป็นกระบวนการสุดท้ายเข้าใจว่าสุดท้ายใช่ไหมครับ กระบวนการแรกก็ต้องรีบทำประชาชนให้รู้จัก4ข้อก่อน หลักประชาธิปไตย4ข้อแล้วก็ใช้เป็นด้วยเป็นอย่างมืออาชีพด้วย ถ้าจะให้ดีเลยต้องเป็นอย่างมืออาชีพ นะแต่นี่ไม่มีใครมาฝึกประชาชนเลยอ่ะ ก็ทุกคณะที่มันมาเนี่ยมันเป็นคณะรัฐประหารทั้งนั้นอ่ะมันจะมาฝึกทำไมอ่ะฝึกแล้วประชาชนเป็นใหญ่มันก็ไม่ฝึกดิครับ ฝึกแล้วตัวเองก็เป็นโจร เป็นผู้ร้ายอ่ะมันก็ไม่มีทางอ่ะ นั่นแหละคือความจริง เพราะนั้นเราถูกปกครองโดยผู้ร้ายมาตลอดไม่ใช่ประเทศประชาธิปไตยครับ เพราะฉะนั้นใช้คำว่ามีไม่ได้ในมาตรา2ใช้ว่ามีไม่ได้ ก็เท่ากับว่าถ้าเขียนว่ามี ก็เท่ากับว่าโกหกนั่นเองเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญเนี่ย มันผิดตั้งแต่มาตรา1มาตรา2มาตรา3ก็ผิด นะ มาตรา3ก็ผิดออกมาตรา2นี่มีอีกประโยคนึงประโยคที่ว่า ประเทศนี้มีการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยซึ่งผิดนะครับแล้วก็ต่อด้วยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข อันนี้ก็ผิดอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขก็ผิดนะครับ งงไหม มาตรา1บอกอยู่แล้วเราเป็น kingdom มาตรา2ไม่ต้องมาเขียน ถ้าเขียนคุณจะต้องเขียนว่า อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ต้องต่อ อย่าสั้นๆอย่างนี้ท่านต้องต่อด้วยเป็นประมุขของประเทศนะ ถ้าไม่เขียนต่อก็จะกลายเป็นประมุขของตัวระบอบนั่นเอง ซึ่งระบอบมันก็เป็นระบอบปลอมอ่ะประชาธิปไตยปลอมอ่ะ แล้วพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประชาธิปไตยปลอมเงี้ย สถาบันกษัตริย์ก็เสีย เห็นไหมฮะ ไม่ให้ค่า ทำให้สถาบันกษัตริย์เสื่อมอีกต่างหาก ต้องมาเป็นประมุขของ ระบอบประชาธิปไตยปลอมมันไม่ใช่ของจริงของแท้มันของปลอม ผิด อันนี้ผิด อันนี้มันไม่ได้มาเล่นสำนวนนะฮะหมายว่า คนเขียนนะรัฐธรรมนูญมันไม่รู้เรื่องเข้าใจไหมครับ คนเขียนรัฐธรรมนูญไม่รู้เรื่องนะครับเขียนไปแล้ว เขียนไปตามความรู้สึกแต่ไม่เข้าใจหลักวิชาถ้าหลักวิชาคุณเขียนอย่างเงี้ย คุณเขียนเท่าว่า เป็น เขาเรียกเป็นประมุขของระบอบ ไม่เป็นประมุขของประเทศ ถ้าคุณเขียนอย่างเงี้ยนะถ้าคุณจะเขียนคุณต้องเขียนต่อด้วยว่าเป็นประมุขของรัฐ นะอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของรัฐ คุณต้องเขียนนี่เติมเมื่อของรัฐหรือแห่งรัฐก็ได้ที่คุณไม่เติมก็กลายเป็นประมุขของตัวระบอบ เพราะคุณเขียนติดกันมาอย่างเงี้ยเป็นพืชเลย ซึ่งประเทศมันก็ยังไม่มีประชาธิปไตยมันผิดทั้งคู่เลยผิดทั้ง มีประชาธิปไตยกับ พระมหากษัตริย์เป็นประมุข และไม่ต่อด้วยของแห่งรัฐก็กลายเป็นประมุขของไอ้ระบอบประชาธิปไตยปลอมนั่นเอง ผิดครับมาตรา2นี่ผิด นะฮะ เสร็จแล้วก็มาเกี่ยวข้องกับ หมอวรงค์อ่ะที่ ไอ้นี่ผมอธิบายอีกทีหนึ่ง ตรงนี้มันกำลังยุ่งเหยิง ผมต้องไปจากนี่แล้วล่ะ เดี๋ยวผมอธิบายอีกที